นักร้องบางคนมันอยู่ในแวดวงการเมืองมานานรับจ้างทุกพรรคสมัยก่อนมันก็รับจ้างพรรคฝ่ายรัฐบาลต่อมาก็รับจ้างฝ่ายค้านวนไปวนมานักร้องที่บิดเบือนความจริงบางคนบางท่านซึ่งผมไม่บอกว่ามันเป็นใครมันก็ได้ทั้งรถทั้งเงินทั้งอะไรต่าง ร้องแล้วรวย ยิ่งร้องยิ่งรวยทุกวันนี้มันร้องกันแทบจะทุกวันเลย นะวันนี้เอาเอกสารไปเติมวันนี้เอาเอกสารไปเติม นะครับนักร้องมันให้สัมภาษณ์แล้วก็แจ้งหมายข่าวนักข่าวก็ไปตามมัน มันไปที่ไหนก็ตามหลักฐานที่ เอาไปเติมเนี่ยนักร้องพวกนี้มันเป็นเอกหลักฐานเท็จหรือเปล่าเช่น ร่างงบการเงิน นะร่าง รายงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินและบัญชีเป็นแค่ร่างนะ ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากผู้สอบบัญชีมันก็เอาไปยื่นต่อกกต.เพื่อจะเล่นงานพิธา นะครับ นะก็แสดงให้เห็นว่าบางคนจบบัญชีมีความรู้เป็นอย่างดีเอาร่างงบการเงินร่างเอกสารที่ยังไม่ได้มีการรับรองจาก ITV เอาไปร้องเรียนเล่นงานพิธา ว่า ITV มีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการโฆษณาและไตรมาส 2จะมีการรับรู้รายได้มันเป็นเรื่องโกหกและตอแหล มันรู้อยู่แก่ใจมันก็ยังเอาหลักฐานพยานหลักฐานเท็จไปยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง โทษจำคุก 7 ถึง 10 ปี นะครับขั้นต่ำ7นะครับสูงสุด10 ปีเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง20 ปี ผมอยากให้นักร้องบางคนบางท่านเฉพาะที่เอาหลักฐานเท็จไปยื่นกับกกต.ติดคุกติดตารางครับ และมันยื่น7 ครั้งก็70 ปีนะครับ เพราะมาตรา143เนี่ยของกฎหมายเลือกตั้งสสเนี่ยนะครับนะมาตรา143หรือ34อะไรคิดว่า143เนี่ยจำคุกขั้นต่ำ7สูง10 10ร้อง1ครั้งก็10 ปี2ครั้งก็10 7ร้อง7ครั้งติดคุก70 ปี ผมอยากให้บุคคลที่เอาเอกสารเท็จไปยื่นกกต.เนี่ยใครก็ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ ไปบอกไปเดี๋ยวมันก็ฟ้องอีกนะครับเพราะไอ้พวกนี้มันใจแคบ นะใจแคบมากใจมันแคบกว่าหำมดเอางี้แล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกไว้นะพวกนี้ต้องติดคุกติดตารางครับ และก็บริษัท ITV ก็ติดตามรายงานข่าวเมื่อวานนี้ผมให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์ไปทั้งหมด3ช่อง เมื่อวานไปขึ้นศาลที่ศาลแพ่งธนบุรีก็นะให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์ไป3ช่อง นะครับเขาก็ไปสัมภาษณ์ที่ศาลแต่ว่าไปนั่งข้างนอกที่ร้านกาแฟ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ ขออนุญาตเรียนนะ ไอทีวีตอนนี้แปลกๆนะเอกสารเป็นฉบับร่างเกี่ยวกับเรื่องงบการเงินเอาไปขึ้นเปิดเผยในเว็บไซต์ของตัวเองแปลกๆนะ มันแปลกนะเอกสารยังไม่ได้มีการสอบทานนะแต่ดันเอาไปเปิดเผยเอกสารภายใน แล้วก็ยังเขียนนะฮะ Draft for internal use เอกสารที่ร่างยังไม่ตรวจสอบแต่เอาไปโพสต์ไว้ใน Facebook ตัวเอง ในเว็บไซต์ตัวเอง แปลกนะหลังจากนั้นก็มีนักร้องคนหนึ่งไปเอาเอกสารฉบับร่างไปยื่นกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง หลายคนตั้งคำถามเฮ้ยแบ่งหน้าที่กันทำหรือเปล่า เราเอาเอกสารที่เขียนว่าจะมีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องสื่อ แล้วก็จะมีการรับรู้รายได้เอาไปโพสต์ไว้ในเว็บไซต์หลังจากนั้นก็มีนักร้อง งัด เอาเอกสารเนี่ยไปเป็นหลักฐานไปยื่นกกต.เหมือนแบ่งหน้าที่กันทำหรือเปล่า ต้องการที่จะสกัดกั้นพิธาหรือเปล่าต้องการที่จะปลุกผี ITV หรือเปล่าทั้งที่ ITV นั้นโดนยกเลิกสัญญาไม่มีสิทธิ์ถ่ายทอดสด ไม่มีสิทธิ์ถ่ายทอดโทรทัศน์ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการถ่ายทอดกล้องเกิ้งต่างๆไม่มีแล้ว สถานีอะไรต่างๆไม่มีโอนไปไทยพีบีเอสแล้วลูกจ้างก็เลิกจ้างแล้วไม่มีทั้งสถานที่ไม่มีทั้งพนักงาน ไม่มีทั้งอุปกรณ์แล้วมันจะไปถ่ายทอดได้อย่างไร นะเอาส้นเท้าคิด นะเอาส้นเท้าคิดก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่สื่อ การยื่นงบการเงินที่ผ่านมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่50หรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วประมาณ50นะ16 17อ่ะ16ปีอ่ะ เขาก็ยื่นงบทุกปีทุกปีมาว่าเป็นไง ปิดกิจการไม่ได้ดำเนินการนะ ปิดกิจการไม่ได้ดำเนินการพอมาปีหลังๆใกล้ๆจะมีการเลือกตั้งและช่วงหลังปี66นี่พอพิธาจะได้เป็นนายกกลายเป็นเขียนว่าอะไรทำธุรกิจสื่อ นะ สื่อโฆษณาอะไรต่างๆระยะหลังนี่มันก็เริ่มแบบดูมันก็มีอะไรแปลกๆจนทำให้เขาตั้งคำถามว่าเป็นการยื่น งบการเงินอันเป็นเท็จหรือเปล่า ใบปะหน้าบอกว่าอะไรทำธุรกิจสื่อโฆษณาข้างในบอก ไม่มีรายได้จากสื่อ มีรายได้จากการลงทุนและดอกเบี้ยรับก็หมายความว่ามัน นะก็คือมันไม่ได้ทำธุรกิจสื่อแต่ข้างหน้าใบป่าหน้าบอกว่าสื่อโฆษณา เพื่อที่จะให้นักร้องเนี่ยไปถ่ายเอกสารจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือกลต.แล้วเอาไปยื่นให้กับกกต.เพื่อที่จะ ดำเนินคดีกับพิธาจะได้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นสสก็ไม่ได้เป็นนายกก็ไม่ได้สวจะได้ไม่ต้องยกมืออย่างนั้นใช่หรือเปล่าพี่น้องประชาชนก็สงสัย ก็ในเมื่อ ITV เนี่ยโดนยกเลิกสัญญาไปแล้ว ไม่มีใบอนุญาตต่างๆที่จะไป ออกอากาศต่างๆลูกจ้างก็เลิกจ้างไปแล้วไม่มีคนงานแล้ว นะสำนักงานก็ไม่มีแล้วต้องไปอาศัยคนอื่นก็อยู่แล้ว อุปกรณ์กล้องเกิ้งสำหรับถ่ายทำก็โอนไปให้ไทย PBS หมดแล้ว แล้วมันจะเป็นสื่อได้อย่างไรครับ นะและการไปทำใบปะหน้าว่าทำธุรกิจ สื่อโฆษณา มันก็เป็นการบิดเบือนความจริงเป็นความเท็จหรือไม่เพราะฉะนั้นก็ฝากคนที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นหรืออะไรต่างๆช่วยไปแจ้งตำรวจ หรือไปแจ้งกรมพัฒน์ ไปแจ้งกลตนะครับให้ทำการตรวจสอบดูซิว่ามันเป็นความเท็จไหม นะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเขาจับได้อะไรต่างๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนจับได้สื่อจับได้นะไอทีวีก็มีหนังสือชี้แจงมาแต่ผมฟังแล้วงงนะที่เขาแถลง ผมงงมากเลยยกตัวอย่างเช่น คลิปเสียงของท่านประธานคิม ที่ท่านบอกว่านะ ไอทีวีไม่ได้ประกอบการ ไม่มีการประกอบการใดๆเกี่ยวกับสื่อ มีผู้ถือหุ้นถามแล้วก็ตอบว่า ไอทีวีไม่ได้ประกอบกิจการสื่อ แต่ปรากฏรายงานการประชุมบอกว่าประกอบกิจการสื่อมันตรงกันข้าม รายงานการประชุมกับคลิปเสียง คลิปไฟล์วิดีโอตรงกันข้ามเลยไฟล์วิดีโอประธานคิมพูดว่า ไม่ได้ประกอบการใดๆรายงานการประชุมประกอบกิจการสื่อโอ้ ขาวกับดำเลยมันต้องมีอันต้องเป็นเท็จ แต่ผมมองว่ารายงานการประชุมน่าจะเป็นเท็จ การจัดทำรายงานการประชุมเท็จเนี่ยมันก็มีความผิดตามบริษัทมหาชน กฎหมายบริษัทมหาชนจำกัดและกฎหมายตลาดหลักทรัพย์โทษหนัก ปรับเป็นล้าน จำคุก5 ปี 10 ปี โดนผิดทั้งสองพระราชบัญญัติ นะก็ฝากใครเกี่ยวข้องช่วยไป กล่าวโทษหรือดำเนินการให้มีการตรวจสอบว่าเป็นเท็จหรือไม่ แล้วเขาชี้แจงว่าไงเขาบอกว่า เป็นการสรุปคำถามต่างๆมาไม่ได้เป็นการแกะเทปแบบคำต่อคำ ผมบอกนะครับการแถลงแบบนี้นะครับของ ITV เนี่ยมันเป็นการไม่ใช่การแถลงเป็นการแถแบบศรีธนญชัยเพราะอะไรครับ เพราะถึงแม้คุณจะเป็นการสรุปมาเอาสั้นๆนะครับความหมายมันต้องไม่เปลี่ยน นะ ก็ประธานคิมบอกแล้วไม่มีการประกอบกิจการสื่อแล้วคุณไปสรุปยังไงล่ะเป็นว่าประกอบกิจการสื่อ สรุปแบบความหมายตรงกันข้ามแต่ถ้าสรุปมานะความหมายต้องไม่เปลี่ยน ประธานคิมพูดยังไงก็ต้องสรุปตามนั้นมาไม่ใช่ว่า ไปสรุปตรงกันข้ามกันเช่นเขาบอกดำแต่คุณ มาพิมพ์เป็นขาวอย่างเงี้ยไม่ได้บอกเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวา ผมมองว่าฟังไม่ขึ้นพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับจะได้เปิดการมองเห็น นะครับนะ ตอนนี้ก็ มีคนดูเราทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok จำนวนมากนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเป็นเรื่องการแถ นะครับนะก็ดูกันต่อไปครับ นะแล้วข้อความต่างๆเนี่ย เนี่ยที่เขาบอกว่าประกอบกิจการตามวัตถุประสงค์ นะยังไม่เลิกบริษัท นะประกอบกิจการตามวัตถุประสงค์ไม่ได้เลิกบริษัทไม่ได้หมายความว่าสื่อก็วัตถุประสงค์คุณมีคำว่าสื่อ แล้วคุณจะแถไปทำไมครับ ITV ประกอบกิจการตามวัตถุประสงค์ที่จดทะเบียนก็วัตถุประสงค์ที่คุณจดทะเบียนก็สื่อไงการที่คุณยื่นแบบนี้เพื่อที่ต้องการจะให้นักร้องบางคนเอาเอกสารของคุณ ไปยื่นต่อกกต.เพื่อเล่นงานพิธาหรือเปล่า ทำงานเป็นขบวนการหรือเปล่านะครับนะเพราะนั้นการแถลงข่าวของ ITV นั้นก็ยังไม่น่าเชื่อถืออย่างเดียวอ่านแล้วก็งง นะครับอันนี้ก็ฝากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันเกี่ยวกับเรื่อง คำแถลงของ ITV นะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ